สมาคมสถาปนิกสยามพร้อมด้วย ที ที เอฟ ประกาศเดินหน้าจัดงานสถาปนิก หกสิบแปด งานแสดงเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมและผลิตภัณฑ์ก่อสร้างยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนครั้งที่ สามสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดทบทวนทิศทาง Past Present Perfect ตอกย้ำสถาปัตยกรรมมีความสำคัญในทุกเรื่องราวจากอดีตจนถึงปัจจุบันและนำไปสู่อนาคต ผ่านการจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมเสวนามากมาย รวมถึงจัดแสดงนวัตกรรมเพื่อการออกแบบก่อสร้างครบวงจร จากผู้ประกอบการแบรนด์ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศกว่า หนึ่งพัน ราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมชมงานมากถึง สามแสนสองหมื่นห้าพัน รายค่ะ
ปีนี้ก็เป็นเป็นธีม ที่เรียกว่าต่อเนื่องมาจากการครบครบรอบ เก้าสิบ ปีของสมาคมสถาปนิกจากปีที่แล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะรำลึกถึงเรื่องเรื่องเก่าๆที่เราเคยจัดมา จริงๆเนี่ยประมาณตั้งแต่ปี สองเก้า นะครับ ปี สองเก้า เนี่ยอาจจะไม่ได้จัดครบทุกปีเนี่ยแต่ว่าถ้าเทียบจากปี สองเก้า เนี่ยปีนี้ปีหน้าก็จะครบ สี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นการเขาเรียกว่าทบทวน ทิศทางเนี่ยนะครับว่าที่เราเคยผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรกันไปแล้วบ้างเนี่ยนะครับ เรามีของดีๆสิ่งดีๆเยอะตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ความ แปลกใหม่ มุ่งหน้าไปสู่ความ global เนี่ยนะครับก่อนก่อนที่เราจะไปสู้กับ global เขาเนี่ยเราลองพิจารณาว่าเราเคยมีอะไรดีๆมาก่อนบ้างนะครับก็ก็ก็จะกลายเป็นทิศทางที่เราจะรำลึกถึงหรือว่าทบทวนดูเกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรมเก่าๆไม่ไม่ไม่เรียกว่าเก่าด้วยกันนะ สิ่งที่เราเคยเป็นมานะครับหรือสิ่งความที่เราเรียกว่าเป็นภูมิภาคนะครับภูมิภาคของเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเราอย่างเดียวนะครับในความเป็นเป็น tropical ความเป็นมาของเรานะครับ
พี่ๆน้องๆรุ่นใหม่รุ่นเก่าของนักออกแบบทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกเป็นกราฟิกนะครับ เป็นผังเมืองนะครับ เราจะมาร่วมกันจัดงานนี้ให้เป็นสัปดาห์ของ นักออกแบบของประเทศเราที่มาร่วมกันได้ทุกๆนักออกแบบเลยครับ
ครับ ครับ และทุกรุ่นด้วยครับ
อันนี้ในส่วนของผู้จัดงานนะครับ เราคาดหวังว่าตลอด หก วันจัดแสดงเนี่ยจะมีผู้เข้าชมงาน สามแสนสองหมื่น คนนะครับ จริงๆในเรื่องจำนวนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หวังว่าเอ้ยมันจะต้องเพิ่มเป็น สี่ห้า แสน เราอยากจะมุ่งเน้นไปที่กลุ่มคนในวงการก่อสร้างที่อยากจะตั้งใจว่าให้เขาตระหนักว่าเอ้ยถ้าเขาไม่ได้มางานนี้เนี่ยเขาจะพลาดการอัปเดตแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็มุมมองต่างๆ ที่จะใช้กับอาชีพของเขานะครับ
งานก็จะจัดขึ้นที่ที่ Challenger นะครับ หนึ่งถึงสาม เนี่ยก็จะเกิดขึ้นในระหว่างที่วันที่ทุกทุกครั้งนะครับก็คือ สิ้นเดือนช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับสิ้นเดือนเมษายนเนี่ยจะข้ามไปถึง ปีนี้จะข้ามไปเยอะหน่อยตั้งแต่ ยี่สิบเก้า เมษายนไปจนถึง สี่ พฤษภาคม